จากกรณีที่นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าประกาศลดความสัมพันธ์กับพรรคก้าวไกลเหลือแค่เคยร่วมงานและยังระบุว่าไม่สามารถทำอะไรได้ในที่แห่งนี้เพราะข้อห้ามทางกฎหมายแต่มากไปกว่าข้อห้ามทางกฎหมายองค์กรแห่งนี้ไม่ได้เปิดพื้นที่ให้ผมได้ใช้สมองและศักยภาพในเรื่องที่ผมถนัดหากผมยังคงอยู่ต่อไปหรือหาวิธีชี้นำแทรกแซงก็คงไม่ยุติธรรมกับคณะผู้นำชุดปัจจุบันเท่าไหร่นักจะเกิดความไม่แน่นอนชัดเจนว่าใครเป็นแกนนำใครต้องรับผิดชอบใครเป็นผู้ชี้นำสมควรฟังใครกันแน่ ข้อห้ามทางกฎหมายที่นายปิยบุตรพูดถึงคือศาลรัฐธรรมนูญมีมติยุบพรรคอนาคตใหม่และตัดสิทธิคณะกรรมการบริหารพรรค10 ปีเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2563 ซึ่งนายปิยบุตรเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริหารพรรคเรื่องนี้เป็นผลสืบเนื่องจากกรณีที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าอนาคตใหม่ให้พรรคกู้ยืมเงิน 191.2 ล้านบาทเพื่อทำกิจกรรมในช่วงก่อนการเลือกตั้งเมื่อปี 62 และคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ขอให้ศาลพิจารณาวินิจฉัยเพื่อมีคำสั่งยุบพรรคอนาคตใหม่นอกจากถูกตัดสิทธิทางการเมืองแล้วศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำสั่งห้ามมิให้ผู้ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคและถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่ หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองหรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่ภายในกำหนด 10 ปีนับตั้งแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรค การประกาศลดความสัมพันธ์กับพรรคก้าวไกลนายปิยบุตรมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากเพื่อหลีกเลี่ยงข้อกล่าวหาควบคุมครอบงำพรรคการเมืองป้องกันการถูกร้องยุบพรรคก้าวไกลซ้ำรอยพรรคอนาคตใหม่